สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพบกับ ddpai Z หกสิบ กับรถ AION HYPTEC HT ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ ก็คือตัวประตูธรรมดานี่แหละ วันนี้เรามีงานติดตั้งหลายคันนะครับ ตั้งแต่ตัว Sealion หก นะครับ แล้วก็ HYPTEC HT แล้วเดี๋ยวก็จะมี AION V เข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ดำเนินการติดตั้งไปตามคิวที่ลูกค้านัดหมายนะครับ ก็มีการสอนการติดตั้งเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูงานติดตั้งตัว HYPTEC HT คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวประตูธรรมดา เขาจะติดกล้อง ddpai รุ่น Z หกสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้าแบบ สี่ เค กล้องหลัง Full เอช ดี นะครับ การติดตั้งนะครับ ก็จะใช้การติดตั้งแบบมาตรฐาน ไม่มีการดัดแปลงระบบจ่ายไฟนะครับ คือไม่มีการใช้ตัวพอร์ต โอ บี ดี ทู หรือไม่มีการใช้ตัว Fuel Tap นะครับ เนื่องจากเจ้า AION HYPTEC HT ตัวเนี้ยเขามี warranty แบตแบบ lifetime นะครับ นั่นก็จะใช้ช่องหรือใช้พอร์ต ยู เอส บี ที่อยู่ด้านบนที่เขาทำมาให้นี่แหละ จ่ายไฟให้กับตัวกล้องนะครับ แล้วก็เก็บสายกล้องหน้ากล้องหลังตามระบบ คันนี้ลูกค้าต้องการให้กล้องอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ จะเห็นว่าตัว AION นะครับ HYPTEC HT เนี่ย ลูกค้าจะนิยม Z หกสิบ กันเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นกล้องที่มีหน้าจอขนาด สาม นิ้วไว้สำหรับดูสถานะการทำงานของกล้องนะครับ สำหรับคนที่บอกว่าเอ่อถ้ากล้องไม่มีหน้าจอเราจะรู้ได้อย่างไรว่ากล้องทำงานปกติหรือไม่ปกติ จะให้ดูไฟสถานะอย่างเดียวหรือการจะติดตั้งกล้องหรือการจะเซตกล้องเนี่ยต้องเชื่อมมือถือตลอดเวลา อยากให้มีกล้องแบบที่มีหน้าจอแสดงผลนะครับ ดังนั้นตัว Z หกสิบ เนี่ยมันจึงตอบโจทย์คนที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่หน่อย แล้วก็ต้องการรู้ว่ากล้องทำงานหรือไม่ทำงานโดยการมองเห็นได้เลยนะครับ ดังนั้นก็ Z หกสิบ นี่แหละ เหมาะเลย กล้องหน้า สี่ เค กล้องหลัง Full เอช ดี มีจอขนาด สาม นิ้ว สามารถ control ต่างๆ ปุ่มต่างๆ ด้านหน้ากล้องได้ทันที งานติดตั้งในวันนี้นะครับ ก็จะใช้อุปกรณ์มาตรฐานที่อยู่ในกล่องกล้องทั้งหมดนะครับ สายก็ใช้สายชาร์จของตัวกล้องนี่แหละ แล้วเรามาเก็บสายส่วนที่เหลือกัน ส่วนใครบอกว่าอยากจะใช้สายที่สั้นลงสำหรับกล้องหน้าจะได้เก็บสายได้ง่ายๆ ก็สามารถซื้อ สายแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ แบบสั้น ที่สั้นเพียง ยี่สิบห้า เซนหรือ ห้าสิบ เซนก็ได้เพื่อที่จะเก็บได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บสายตามระบบปกติของตัวรถนะครับ เจ้า HYPTEC HT นะครับ ตัวนี้ก็ต้องระวังเรื่องของรอยนิ้วมือนะครับ เพราะว่าด้านบนเป็นกำมะหยี่สีขาว ก็จะเปื้อนรอยนิ้วมือได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเวลาทำก็ต้องระวังในการเปื้อนในการเลอะต่างๆด้วยนะครับ เมื่อเราทำการเก็บตัวสายนะครับ ด้านข้างเนี่ยมันเป็นกระจกแบบ frameless นะครับ ประตูข้างเนี่ยเป็น frameless เวลาที่เราขยับ ตัวยางขอบประตูมาแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าเรา เผลอเราเอาประตูปิดเข้าไปเนี่ยตัวกระจกที่เป็น frameless เนี่ยมันจะไปกระแทกหรือไปงัดกับตัวยางทำให้รถเกิดความเสียหายได้ ดังนั้นจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับมาในช่วงเย็นแล้วก็ เริ่มใช้ไฟในการติดตั้งนะครับ ก็จะทำให้การทำงานช้าลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งเนื่องจากต้องการเก็บงานให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ เนื่องจากแสงมันน้อยเราก็ต้องเก็บงานให้ละเอียดขึ้น ก็ต้องทำงานให้มันช้าลงนะครับ ถ้าเรารีบทำงานมันก็จะออกมาไม่สวย แล้วก็สุดท้ายแล้วผลมันก็จะไปตกกับลูกค้านะครับ คราวนี้กล้องหน้านะครับตัว แซด หกสิบ ddpai แซด หกสิบ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าจะติดอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แต่เลนส์กล้องเนี่ยมันกว้าง ความที่เป็นเลนส์กว้างเลนส์วายเนี่ยมันสามารถเก็บด้านหน้าของรถได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายสุดหรือขวาสุด กล้อง ddpai แซด หกสิบ เก็บได้หมดอยู่แล้วนะครับ ใครที่ชอบการติดตั้งแบบให้มัน center เลย อยากให้กล้องอยู่ตรงตำแหน่งตรงกลาง ก็ทำได้เช่นเดียวกัน เอาไปไว้ด้านล่าง ใต้กล่อง เอ ดี เอส นะครับ แล้วก็เวลาที่เราขับเนี่ยก็จะไม่ได้บดบังทัศนวิสัยมากนักสำหรับตรงกลางนะครับ แต่สำหรับคนขี้รำคาญเนี่ยไว้ซ้ายจะดีกว่านะครับ เมื่อกล้องหน้าเราทำการเดินสายหรือเก็บสายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมาไล่เก็บขอบยาง ทีนี้พอการเก็บขอบยางเนี่ย พอเราเก็บขอบยางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องเช็คก่อนนะว่า เวลาที่เราปิดประตูไปเนี่ย ตัวหน้าต่างที่เป็น frameless เนี่ย มันขึ้นเข้าขอบตามปกติไหม มันมีการเขย่งหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะไปทำงานในจุดอื่น Aion V อีกคันหนึ่งมารอการติดตั้งแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงแรกของการทำหน้าร้านนะครับ ว่า ระบบของไฟระบบของอะไรของเรายังไม่สว่างก็จะถอยเข้ามาเพื่อให้ใกล้แสงสว่างนิดหน่อยนะครับ แต่โดยปกติแล้วเราก็จะติดตั้งในตำแหน่งที่เรากำหนดเอาไว้ ด้านหลังนะครับ พื้นที่สำหรับเก็บสัมภาระของตัว AION HYPTEC นะครับ ผมว่าตัวพื้นเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะบางนิดหนึ่ง เวลาที่เราทำงานแล้วเราเข้าไปนั่งเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวพื้นมันจะเกิดการยุบและเสียหายได้ ดังนั้นก็ต้องระวังในการนั่งทำงานตรงท้ายสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัว HYPTEC HT คันนี้นะครับ ก็สามารถติดกล้องทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังได้โดยที่ไม่ต้องกังวลนะครับ กล้องหลังก็เดินสายตามระบบนะครับ เข้าผ่านท่อยาง แล้วก็ขึ้นไปติดตั้งกล้องที่ฝาหลังนะครับ กล้องด้านหลังเป็นกล้องแบบ built-in นะครับ ติดตั้งภายในตัวรถ สำหรับลูกค้าที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อทางร้านมาได้นะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ใครอยากจะแอดไลน์ไลน์อยู่ท้ายคลิปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปเราจะทำรถรุ่นอะไรมาติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ